7 ยาอันตรายที่คนกินผิดบ่อยๆ วงเล็บโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยนะครับ คลิปนี้สำคัญนะครับ ใครที่กินยาอะไรอยู่เป็นประจำ คลิปนี้ต้องฟังนะ เพราะว่ายาที่คุณกินทุกวันอยู่ตอนนี้นะครับ อาจจะกำลังทำร้ายร่างกายของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะ เคยไหมครับเวลาปวดหัวนะเราก็ไปหายาพาราเซตามอลหรือหายา NSAID บางอย่างมากิน แสบคอก็กินยา บางทีรู้สึกง่วงๆนะหรือแม้แต่นอนไม่หลับเองก็กินยา แต่ยาที่พวกเรากำลังกินอยู่เนี่ยนะครับ หลายๆตัวมีข้อห้าม มีข้อต้องระมัดระวังนะ วันนี้ผมจะพูดถึงยา 7 ชนิดนะต้องฟังให้จบนะ เพราะว่าผมเชื่อว่า 7 ชนิดเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องกินอยู่และหลายคนเนี่ยกินอยู่เป็นประจำด้วย มันเสี่ยงต่อชีวิตเลยนะครับนะยา 7 อย่างนี้นะครับ ยาตัวที่ 1 ครับโอ้โหอันนี้ยอดฮิต NSAID NSAID เนี่ยคือ non-steroidal anti-inflammatory drugs นะครับ ก็คือยาลดอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์อันนี้เปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษให้เป็นชื่อภาษาไทยเลย ยาลดอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ตัวนี้คนกินผิดเยอะมาก คนที่กินตัว NSAID เนี่ยบางคนเนี่ยเวลาเป็นหวัด เจ็บคอ มีไข้ติดเชื้อนะแล้วก็จะไปหาหมอหรือหาร้านเภสัชกรแล้วบอกว่าหมอขอยาแก้อักเสบกินหน่อย โดยเข้าใจว่า NSAID คือยาแก้อักเสบเนี่ยคือยาฆ่าเชื้ออันนี้ไม่ใช่เลยนะ ยา NSAID กับยาฆ่าเชื้อเป็นยาคนละชนิดคนละประเภทกัน ยา NSAID คือยาลดการอักเสบ คือร่างกายเกิดการอักเสบไม่ว่าอะไรแล้วแต่นั่นแหละนะมันลดได้นะครับ แต่ยาฆ่าเชื้อคือยาที่มุ่งในการที่จะไปทำลายเชื้อแบคทีเรีย อันนั้นจะใช้เฉพาะในกรณีที่มีการติดเชื้อนะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นยาฆ่าเชื้อยกตัวอย่างเช่นเพนิซิลลินเตตราไซคลินนะสมัยก่อนก็ทีซีไมซินอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคลอแรมเฟนิคอลซัลฟานะ <coughs> เซฟไทอะโซนอะไรพวกนี้เป็นกลุ่มยาฆ่าเชื้อนะครับแต่ NSAID ไม่ใช่ฆ่าเชื้อ NSAID กินไปไม่ฆ่าเชื้อนะครับอันนี้เข้าใจอันที่1ก่อนนะครับ ทีนี้คนที่กิน NSAID เนี่ยจะกินเพราะอะไร 1 ปวดนะปวดนี่ใช้ได้นะ แต่อย่าใช้ติดต่อกันนาน เพราะว่าถ้าใช้ติดต่อกันนานเกิน7วัน10วันเนี่ยมันไม่ดีเลยกับโรคไตนะมันไม่ดีกับไตไตวายเฉียบพลันได้เลยนะ ผมเคยเจอนะ คนหนุ่มคนสาวเนี่ยที่กิน NSAID ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยไตพังเลยนะครับนะ กระเพาะครับ NSAID เนี่ยเป็นยากลุ่มหนึ่งที่ทำร้าย เยื่อบุกระเพาะทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารเป็นไปได้นะครับในคนที่เป็น GERD เป็นแผลในกระเพาะอาหารพอกิน NSAID เข้าไปเนี่ยมีโอกาส ที่จะ อาการกำเริบมากขึ้นได้นะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยกินโดยที่ไม่รู้ตัวความดันเนี่ยมันขึ้นได้ นะ NSAID นี่ทำให้ความดันขึ้นนะเพราะว่ามันเก็บน้ำโดยตัวมันเองเนี่ยมันเก็บน้ำโดยเฉพาะในคนที่อายุมากในคนที่เป็นโรคหัวใจต้องระวังยากลุ่มนี้ ยกตัวอย่างยากลุ่มนี้ชื่อไอบูโพรเฟน ไดโคฟีแนก นะกลุ่มใหม่ๆก็จะเป็นพวก celecoxib etoricoxib meloxicam เป็นต้นนะครับนะยากลุ่มนี้ เตือนแล้วนะระมัดระวัง อย่ากินติดต่อกันเป็นเวลานานๆมันไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อ กินเพื่อลดอาการปวดลดการอักเสบได้อันนี้คือกลุ่มที่1คือ NSAID นะครับ กลุ่มที่2ครับคือยาแก้แพ้ โดยเฉพาะกลุ่มเก่าๆหน่อยยกตัวอย่างเช่นคลอเฟนิรามีนนะเรากินกันเยอะคลอเฟนิรามีนเนี่ยเวลาเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล นะหรือแม้แต่เป็นยาผสมที่อยู่ในเม็ดเม็ดเดียวอะแล้วก็มียาหลายๆตัวเนี่ยนะพวกยาแก้หวัดอะที่จะผสมพาราเซตามอลคลอเฟนิรามีนสมัยก่อนจะมีพวกซูโดเอฟรีดีนปนเข้าไปด้วย นะ ไอตัวคลอเฟนิรามีนเนี่ยนะครับเป็นยาแก้แพ้ซึ่งดีนะราคาก็ถูกด้วย แต่ถ้าเรากินเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องรู้ว่าเรากินแล้วเราต้องอยู่บ้านเราต้องพักผ่อน เราอย่าไปขับรถ เพราะว่าถ้าเรากินแล้วเราไปขับรถ มันจะเกิดอาการง่วงมากเลยแล้วมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุบนรถได้ นะในอุบัติเหตุในจราจรได้นะครับและ ข้อหนึ่งซึ่งคนมักจะไม่รู้ก็คือว่าในเด็กเล็กๆเนี่ยถ้าใช้คลอเฟนิรามีนเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดอาการลมชักได้นะครับ นะอันนี้คือยาตัวที่2ที่ต้องเตือนเอาไว้ใครกินตัวนี้ โอเคแหละมันเป็นยาที่ไม่อันตรายมากแต่กินแล้วต้องอยู่บ้านนะครับ กลุ่มที่3ครับคือกลุ่มยาคลายกล้ามเนื้อหรือออฟเฟนาดีนนะครับพวกนี้บางคนไม่รู้นะไม่รู้แล้วไปกินยาคลายกล้ามเนื้อ ร่วมกับแอลกอฮอล์โอ้โหอันนี้อันตราย ถ้าใครที่มันมีอาการปวดกล้ามเนื้อส่วนใหญ่ก็เป็นพวก กลุ่มอาชีพของคนที่ใช้แรงงานใช่ไหมเรายกนู่นนั่นนี่ นะทำสวนทำไร่ทำนา พอเราทำงานด้วยแรงไปปั๊บปรากฏว่าปวดกล้ามเนื้อ แล้วก็ไปกินยาคลายกล้ามเนื้อ พอกินยาคลายกล้ามเนื้อเสร็จบางทีว่างๆนะตอนเย็นๆไม่มีอะไรทำก็ตั้งวงกินเหล้ากินเบียร์กับเพื่อนนะครับอันนี้เสี่ยง หลับ แล้วไม่ตื่นนะ นะเพราะว่ามันหยุดการชะลอการหายใจได้ทำให้หายใจช้าลงได้มีปัญหากับกดระบบประสาทได้เพราะนั้นระวังมากๆใช้บ่อยๆง่วงซึม นะมึนหัวไม่รู้ตัวได้ นะครับเพราะฉะนั้นยาคลายกล้ามเนื้อต้องเตือนว่ากินเป็นครั้งครั้งช่วยอาการได้แต่ อย่าไปกิน พร้อมกันกับแอลกอฮอล์นะครับสำคัญมากๆนะครับ กลุ่มที่4ครับ ยานอนหลับ กลุ่มเบนโซไดอะเซพีน ยานอนหลับกลุ่มนี้ได้แก่พวกแวเลียมไดอะซีแพมลอราซีแพม ยากลุ่มนี้เป็นยาที่ใช้กันบ่อย นะคนเนี่ยใช้แล้วชอบ แอบมาซื้ออ่ะบางทีหมอไม่ยังอยากสั่งละมาซื้อเพิ่มนะเอาตอนหมอไม่รู้ <laughs> อย่างเงี้ยนะไม่ได้นะมีใบสั่งยาเก่าหรืออะไรเงี้ยเอามาเติมไม่ได้นะครับ ยากลุ่มนี้เนี่ยเป็นยาที่ต้องใช้โดยแพทย์เท่านั้น และไม่ควรจะใช้ติดต่อกันเกิน2สัปดาห์เพราะอะไรเพราะมันติดครับ ยากลุ่มนี้ติดยาได้ ใช้ไปนานๆมีอาการติดยานะ เพราะฉะนั้นถ้าใช้เป็นช่วงที่มีปัญหา โอเคได้3วัน5วันแล้วหยุด นะเราไปแก้การนอนหลับด้วยวิธีการอื่นๆออกกำลังกายนั่งสมาธิสวดมนต์เป็นต้น แต่ถ้าเราใช้วิธีการกินยานอนหลับ ไปเรื่อยๆมันติด แล้วท่านต้องเพิ่มขนาด นะเพราะว่าขนาดเดิมเนี่ยมันจะทำให้เรา นอนไม่หลับเหมือนเดิมแหละนะครับและการที่เรานอนหลับจากยานอนหลับเนี่ย นะ มัน ไม่เข้าสู่การหลับที่เป็นปกติอะคือการนอนหลับของเราปกติมันจะเข้าสู่ระยะต่างๆนอนเล็มๆนอนเล็มๆอะไรเงี้ยนะครับ N1 N2 N3 เป็นต้นแต่ยานอนหลับมันไม่ทำอย่างนั้นมันจะหลับไม่ลึก นะแล้วบางทีไอ้ช่วงไซเคิลของการนอนหลับก็ไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้น มันจะไม่ได้ทำให้เราหลับได้มีประสิทธิภาพว่าอย่างนั้นนะครับกินไปนานๆนอกจากติดแล้วเลิกกระทันหันไม่ได้ด้วย บางคนชักซึมเศร้าบางคนมีวูบหมดสติได้เพราะฉะนั้นใครที่กินยานอนหลับอยู่แล้วก็ปรึกษาคุณหมอนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะกลุ่มยาที่เป็นเบนโซไดอะเซปีน ซึ่งใช้กันเยอะนะ มียาอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่5ล่ะครับ ยาลดกรดนะกลุ่ม PPI Proton Pump Inhibitor เช่น โอมิพราโซลนะเอโซมิพราโซลเป็นต้นนะกลุ่มนี้เนี่ย เป็นยาที่หมอใช้บ่อย และหมอเนี่ยชอบที่จะใช้ยากลุ่มนี้ปนไปกับคนที่กิน NSAID คือเรารู้ไงว่า คนที่กินยา NSAID เนี่ยก็จะมีแผลในกระเพาะอาหารได้เดี๋ยวเขาปวดท้องได้เพราะฉะนั้นหมอก็มักจะพอจ่าย NSAID ปั๊บ ก็จ่าย PPI ตามเข้าไปนะเพื่อป้องกันกระเพาะให้ซึ่งโอเคนะใช้ได้นะเพียงแต่ว่า ยากลุ่มนี้ก็ไม่ได้ดีไซน์มาเพื่อให้กินติดต่อกันนานๆนะครับ แล้วก็คนที่กินแอสไพรินเนี่ยคนที่ป้องกันพวกโรคแข็งโรคหลอดเลือดอุดตันตีบตันหรือ clot ต่างๆเนี่ย เวลาที่หมอจ่ายแอสไพรินหมอมักจะให้ PPI เข้าไปด้วย นะครับซึ่ง ก็เป็นไอเดียหนึ่งนะแต่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ชอบใช้แบบนั้นนะครับแต่อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณหมอนะครับ กลุ่มนี้นะพบว่าการใช้กลุ่ม PPI บ่อยๆเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้มีอาการท้องอืดเรื้อรังได้นะครับแล้วก็การดูดซึมอาหารมีความผิดปกติได้บางคนบอกว่ามีการเสี่ยงต่อการขาดแร่ธาตุบางอย่างได้เช่นแคลเซียมเป็นต้นนะครับเพราะนั้นก็เลยมีการรายงานบางอย่างบอกว่าอาจจะถ้ากินนานๆเนี่ยมีอาจจะทำให้เกิดกระดูกพรุนได้นะครับเพราะฉะนั้น กินเพื่อรักษา หายแล้วก็ต้องหยุดนะครับอย่ากินเองต่อเนื่องไปเป็นเวลานานๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมว่าไม่ควรนะครับ กลุ่มที่6ครับคือยาปฏิชีวนะครับยาปฏิชีวนะเช่นกลุ่มพวกอะม็อกซิซิลินเมื่อกี้ที่พูดไปนะที่พูดกับ NSAID อะ NSAID เนี่ยเป็นยาลดอักเสบ แต่อันนี้คือพูดถึง antibiotic เนี่ย บางทีเนี่ยคนที่เป็นหวัด ธรรมดาเนี่ยไม่ควรไปกินนะเพราะว่ายาอย่างอะม็อกซิซิลินเพนิซิลินพวกนี้มันไม่ได้ฆ่าเชื้อไวรัส มันเป็นยาที่เอาไว้ทำลายเชื้อแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นคนเป็นหวัดถามว่าติดเชื้อไวรัสจำเป็นต้องกินยา antibiotic พวกนี้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้จำเป็นต้องกิน แล้วก็ไม่ควรกินด้วยเพราะอะไรเพราะถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะกินยาที่ ไม่มีความจำเป็นต้องกินและทีนี้ยาเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ประโยชน์นะมันมีผลข้างเคียงมี side effect มีผลต่อเนื่องอีกหลายอย่าง นะซึ่งบางคนก็กลายเป็นหวัดไปกินยาฆ่าเชื้อ แล้วก็แพ้ยาก็มาอีกวุ่นวายไปหมดนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยการใช้ยาปฏิชีวนะที่พร่ำเพรื่อเนี่ยนะครับ นะมันทำให้ เขาเรียกว่าเชื้อเนี่ยมีโอกาสที่จะดื้อยาได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังมากๆนะ แล้วยาตัวนี้พวกยากลุ่มนี้มันแพ้ยาแบบรุนแรงได้นะครับ กลุ่มที่7ครับสเตียรอยด์สเตียรอยด์เนี่ยต้องบอกก่อน เป็นยา ที่ใช้ทางการแพทย์ ที่ดี นะคนไข้บางคนเนี่ยพอได้ยินว่าโหหมอจะให้สเตียรอยด์นี่ขนลุกเลยนะมันไม่ได้ขนาดนั้นต้องบอกอย่างนี้มันไม่ขนาดนั้นสเตียรอยด์เป็นยาแก้อักเสบ ไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อเห็นไหม นะแล้วก็ไม่ใช่ NSAID ใช่ไหม NSAID บอก non steroid แต่นี่คือสเตียรอยด์คือแก้อักเสบเหมือนกัน ในกลุ่มนี้เนี่ย มันลดการอักเสบของร่างกายลงได้นะเพราะฉะนั้นในคนที่มีการอักเสบเยอะๆนะเช่นช่วงโควิด เห็นไหมเวลาคนที่มีเกิดอาการอักเสบมากๆเนี่ยหมอต้องใช้สเตียรอยด์เข้าไปช่วยในการรักษา คนที่เป็นโรคแพ้ภูมิเนี่ยมันเกิดการอักเสบไปเยอะหมอใช้สเตียรอยด์เข้าไปช่วยในการรักษาได้นะ โรคเยอะแยะเลยอ่ะพวก SLE อะไรต่างๆเนี่ยใช้สเตียรอยด์ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ มีการใช้สเตียรอยด์ต้องบอกนะว่ามี อย่างเช่นเราเจ็บคอรุนแรงมากเลย นะหมอเห็นละ สงสารคนไข้นะ ถ้าให้สเตียรอยด์สักวันสองวันเนี่ยคนไข้มักจะดีขึ้นนะครับเขาก็ให้สเตียรอยด์นะ ถามว่าการอักเสบการเจ็บคอดีขึ้นไหมดีขึ้นแต่หมอก็ต้องให้การรักษาร่วมกันกับวิธีการอื่นๆด้วยนะที่ถูกต้องด้วย เพราะฉะนั้นสเตียรอยด์เนี่ยเป็นยาที่ใช้แล้วมันดี พอดีเนี่ย หลายคนก็จะมีแรงมีกำลังมากขึ้นเพราะสเตียรอยด์มันเป็นฮอร์โมนอย่างหนึ่ง นะ มีกำลังเว้ยสดชื่นดีเว้ยนะกลายเป็นว่ากินแล้วต่อเนื่องดีกว่า หมอให้ยาไว้วัน2วันให้หมด ไปซื้อต่อซื้อกินเองอันนี้ไม่ได้เลยนะครับสำคัญนะสเตียรอยด์เนี่ยมันมีปัญหาเวลาที่เราไปซื้อกินเองนั่นแหละนะครับนะพอไปซื้อกินเองเนี่ย มันเสี่ยงครับเพราะสเตียรอยด์เนี่ย มันเป็นฮอร์โมนอย่างหนึ่งที่เอาไว้กระตุ้นให้เกิด เก็บน้ำตาลเอาน้ำตาลออกมาให้สูงขึ้นมาในกระแสเลือดน้ำตาลจะพุ่งเลยนะ คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยพอกินสเตียรอยด์เนี่ยน้ำตาลพุ่งเลยนะกระดูกบางกินนานๆหน้าบวมเก็บน้ำกดภูมิต้านทานร่างกายพังเลยกินไปนานๆกินไปเรื่อยๆมันไปทำให้ร่างกายเนี่ยซึ่งสเตียรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยมันสร้างจากต่อมหมวกไต มันจะไปทำให้ต่อมหมวกไตรู้สึกว่าเฮ้ย ร่างกายเนี่ยมีสเตียรอยด์พอแล้ว พอมีพอแล้วเราไม่ต้องสร้างสิ พอไม่สร้างติดต่อกันนานๆต่อมหมวกไตเนี่ยมันหยุดการสร้างสเตียรอยด์ไปเลยนะครับ นะกลายเป็นโรคที่ ร่างกายเราไม่สร้างสเตียรอยด์อีกแล้วนะเพราะฉะนั้นอันนี้น่ากลัวต้องเตือนกันไว้เยอะๆนะครับ อย่ากินติดต่อต่อเนื่องกันเด็ดขาด นะโดยเฉพาะสเตียรอยด์ไม่ได้นะครับนะแต่สเตียรอยด์เป็นยารักษาถ้าอยู่ในมือของหมอเนี่ยโอเคใช้ได้นะครับ ก็มาเตือน7ยานี้ นะ อันตรายอย่าใช้เองใช้โดยที่หมอเป็นคนสั่งให้นะยาเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ดีนะครับถ้าใช้อย่างถูกต้องแต่ถ้าใช้ผิดนี่อันตรายเหมือนยาพิษเลยนะครับแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยมันมีการ search นะ ทั้ง AI บ้างทั้ง Google ทั้งอะไรเนี่ย search กันไป ข้อมูลที่เราได้อย่างไรนั้นโอเคแหละอาจจะถูกต้องโดยส่วนหนึ่งแต่ มันอาจจะไม่ตรงโรคนะมันอาจจะใช้ไม่ถูกวิธีและเราไม่มีข้อมูลที่เพียงพอก็ได้นะถ้าเราไปซื้อใช้เองนะครับเพราะฉะนั้น นะปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชกรก่อนใช้ยาที่จะต้องกินต่อเนื่องกันเป็นเวลานานๆ ผมยอมรับยาที่กินกันแบบ ยาสามัญประจำบ้านกินนิดๆหน่อยๆตามอาการโอเคไม่ค่อยมีอันตรายแต่ถ้าเราจะกินอะไรต่อเนื่องกันนานระวังนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็ฝากแชร์ให้คนที่ท่านรักด้วยนะครับอย่าซื้อยากินเองอย่ากินยาที่ต่อเนื่องกันเป็นเวลานานๆนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ Your friend is a doctor Dr.V Channel ครับ